สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆที่รักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับวันนี้พบกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองห้าหกห้า นะครับผม วันนี้ก็มี Soundcraft Spirit Light นะครับในตำนานของ Soundcraft England นะครับผม เข้ามา หนึ่ง ตัวนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Made in England แท้นะครับผมจาก หนึ่งถึงแปด จะเป็น mono นะครับเป็น mix เล็กนะครับผมแปดช่อง mono นะครับ มีอยู่ สี่ aux นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานใช้งานได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกติ วันนี้ใช้ตัว Soundcraft นะครับผมมา test เสียงนะครับผมบันทึกเสียงนะครับ จะได้ฟังน้ำเสียงกันนะครับผมของ Soundcraft England นะครับ รุ่นในตำนานนะครับผมเสียงดีมากนะครับ Soundcraft เป็น mix เล็กนะครับผมเป็น mix เล็กเผื่อพี่พี่เพื่อนๆนะครับผมหา mix ที่ไม่ใหญ่มากนะครับผมเล็กกระทัดรัดนะครับผม ไว้ใช้งานนะครับผมเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ เผื่อใช้ช่องไมค์ไม่เยอะนะครับผมใช้ช่องไมค์ไม่เยอะแยก สองลายสี่ลายเล่นได้นะครับผมหกลายก็เล่นได้นะครับที่เหลือก็เป็นไมค์สองตัวนะครับผม เล่นได้นะครับ เป็นของ Made in England นะครับผมหม้อแปลงไม่เดิมนะครับผมหม้อแปลงไม่เดิมนะครับแต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับสไลด์เร่งสุดนะครับผมสไลด์เร่งให้สุดนะครับ ตัวนี้ใช้บันทึกอยู่นะครับผมสไลด์เร่งสุดไม่มีเสียงจีฮัมนะครับ ใช้ได้ทุกช่องนะครับใช้ได้ทุกช่องนะครับจะมีตัว volume ด้านขวานะครับผม volume เดิมนะครับผมแต่ว่าปุ่มกด ปุ่มลูกยางนะครับผมลูกยาง volume จะ เปลี่ยนใหม่นะครับผมไม่ไม่ไม่ใช่ของเดิมนะครับแต่ว่า volume เดิมนะครับผม เปลี่ยนจะปุ่มปุ่มด้านบนนะครับ ตัวเดิมหายไปนะครับผมก็เลยเอา ของนอกนะครับผมของนอกเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ของ Soundcraft นะครับผมเจ้าของเป็นจะเป็นแบรนด์อื่นนะครับ เอามาใส่แทนนะครับผม ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ราคาตัวนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับผม ราคา เจ็ดพันแปดร้อย นะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ซื้อไปมีปัญหาก็ส่งมาเช็คได้นะครับส่งมาเช็คส่งมาซ่อมได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม ช่องที่หนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องกด ช่องไลน์นะครับถ้าใช้ช่องไลน์นะครับช่องไลน์ที่เป็น jack phone นะครับให้กดปุ่มด้านบนนะครับ กดเป็นปุ่มไลน์นะครับใช้ช่องไมค์ให้กดขึ้นนะครับผมใช้ช่องไลน์ให้กดลงนะครับ ปุ่มด้านบนสุดนะครับปุ่มด้านบนปุ่มด้านบนสุดนะครับ เสียงดีนะครับผมเสียงดีอะไรเดิมนะครับ ช่องเจ็ด แปดใช้ไมค์อยู่นะครับผมเจ็ดใช้เอฟเฟกต์นะครับผม วันนี้มา test ตัว Dev สามนะครับผม Dev ห้า test ไปเมื่อวันก่อนนะครับ test ไปเมื่อวันที่สิบเก้านะครับผม วันนี้มา test Dev สามนะครับ ต่อใช้งานอยู่นะครับต่อใช้งาน Dev สามอยู่นะครับผม G G อออออ Dev สามนะครับผมเสียงก็ใช้ได้นะครับผมเป็นของแท้ญี่ปุ่นนะครับผม Made in Japan นะครับ เป็นของ Roland นะครับผม Roland Dev สามนะครับ ราคาตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม เล่นง่ายเหมือนกันนะครับผมเล่นง่ายไม่ยากนะครับผมเล่นไม่ยากนะครับก็จะมีอยู่ volume นะครับผมเลือกโปรแกรมนะครับผมเลือกโปรแกรมนะครับ จะเอาโปรแกรมไหนแล้วก็เลือกเอานะครับผม หรือจะเอาเป็น Echo ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไปทาง Echo นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม Echo มาแล้วนะครับ ทดสอบ ตัวนี้จะเป็น Echo นะครับผมเป็น Delay นะครับ จะมาทางเอฟเฟกก็ได้นะครับผม จิก ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกนะครับผมไว้ ร้องเพลงนะครับผมหรือว่าใช้เป็นโฆษกได้นะครับ เสียงของ Roland ก็เสียงดีเหมือนกันนะครับผมเป็นของแท้ญี่ปุ่น Made in Japan นะครับผมตัว Roland เป็นไฟเดิมโรงงานนะครับใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์จากโรงงานนะครับผม เสียบปลั๊กไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ตัว Dev ห้ายังอยู่นะครับผมพอดีพี่ๆเอาไปเฉพาะ mix นะครับผม ที่ลงเมื่อวันที่สิบเก้านะครับผม test เสียงไปแล้วนะครับตัว Dev ห้านะครับผม ตัว Dev ห้าสามารถแต่งโปรแกรมเพิ่มได้นะครับผม ราคาตัวนี้ ห้าพัน บาทนะครับ ตัว Dev ห้า ห้าพัน บาทนะครับผมตัว Dev สาม สามพันห้าร้อย นะครับ เก็บปลายทางบวกชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม วันนี้มาลองตัว Dev Dev สามให้นะครับเมื่อวันก่อนเมื่อวันที่สิบเก้าลอง Dev ห้าไปนะครับผม ที่ว่าจะขายพร้อม mix ยามาฮ่านะครับผมพอดี พี่ๆนะครับผม มีเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะครับผมก็เลยสั่งเฉพาะตัว mix ไปนะครับก็เลยแยกขายไปนะครับผม ก็เลยเหลือเหลือเอฟเฟกต์ไว้นะครับ ตัว Dev ห้าจะเป็นไฟร้อยนะครับผมเป็นไฟร้อยต้องเสียบผ่านหม้อแปลงนะครับ ตัวล่าง Dev สามเสียบตรงได้เลยนะครับผมไม่ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ ด้านหน้าก็จะมี Input Output นะครับผม Input Output นะครับ ไว้เร่งเสียงได้นะครับผม แล้วก็มีเบสกลางแหลมนะครับ แล้วก็มี สามารถแต่งเสียง Delay Reverb ได้นะครับผม จะเอาเสียงกลางเสียงแหลมเอาซิปซิปแล้วก็เร่งแหลมนะครับผมเร่งแหลมไปนะซิปซิป เราจะเอาซิปนะครับแล้วก็เร่งแหลมนะครับ เราไม่เอาแล้วก็เอาไว้กลางๆนะครับผม สามารถแต่งเสียงซิปเสียงกลางได้นะครับหรือเอาหนาติด low ก็ได้นะสำหรับตัวเอฟเฟกต์นะครับผม รุ่นนี้ก็จะมีไฟขึ้นนะครับผมไฟขึ้น แต่ว่าต้องเร่งดังๆนะครับผมไฟถึงจะขึ้น ไฟวิ่งนะครับไฟ วี เอ นะครับ ไฟ วี ยู นะครับผมตัวทีนะครับไฟ วี ยู ไฟ วี เอ ไปคิดถึงหม้อแปลงนะครับ <laughs> ไฟ วี ยู นะครับ จะมีไฟวิ่งนะครับ สัญญาณเข้าจะมีไฟ แต่ต้องเร่งดังๆนะครับผมตัวนี้เร่งดังไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้บันทึกนะครับใช้บันทึกเข้ากล้องนะครับ ถ้าเร่งดังแล้วเสียงจะจะแตกนะครับผมเสียงจะแตกจะพร่านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ วันนี้มา test เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์ราคาไม่แพงนะครับผมเผื่อเพื่อนๆหาเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ตัว Roland จะไม่ฟุ้งมากนะครับผมจะไม่ฟุ้งมากนะครับ จะต่อห่างเสียงนิดๆนะครับผมทำให้เสียงเราไม่เสียหายนะครับผมแล้วก็ทำให้เสียงเราเพราะขึ้นนะครับผมเพราะขึ้นเวลาร้องเพลงก็ไม่เหนื่อยมากนะครับ ไม่ต้องไปแข่งกับเอฟเฟกต์นะครับผมบางทีแข่งกับเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ฟุ้งฟุ้งมากเกินไปนะครับผมแล้วก็ไปแข่งกับเอฟเฟกต์ทำให้เหนื่อยเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ต่อห่างเสียงนิดๆนะครับผมกำลังดีนะครับสำหรับตัว Roland นะครับ Roland เอฟ สามนะครับ สภาพนี้ซื้อไปขายต่อได้นะครับขายต่อ ห้าหกพันได้นะครับ ตัว Roland นะครับวันนี้เข้ามาตามราคานะครับ ตัวนี้ตัวนี้เข้ามา สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวบนเข้ามา ห้าพัน บาทนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนเอาไปจัดเซตนะครับจัดเซตได้นะครับ เสียงดีนะครับเสียงดี ตัว Megatech ก็ยังอยู่นะครับ Megatech เป็นตัวกลางแหลมนะครับ กลางแหลมจะหายากนะครับซับวูเฟอร์จะหาหาง่ายนะครับ หาซื้อมือสองง่ายนะครับ แต่ตัวกลางแหลมจะหาซื้อยากนะครับ ตัวนี้เป็นกลางแหลมนะครับ กลางแหลมเป็นแยกซ้ายขวานะครับสองทางนะครับผม ราคาพันห้านะครับผมราคาพันห้ารวมส่งนะครับ Megatech ก็ใช้กันเยอะนะครับผมใช้กันเยอะนะครับสนใจ mix ก็ได้นะครับ mix เจ็ดพันแปดร้อยนะครับผมราคา เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ของ Soundcraft แท้นะครับผมแต่ว่าราคาก็ไม่ไม่แพงมากนะครับผม เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับผมเสียงเสียงดีนะครับเสียงดีนะครับหม้อแปลงไม่เดิมนะครับหม้อแปลงเป็นหม้อแปลงใหม่นะครับผมเป็นหม้อแปลงใหม่ไม่ใช่หม้อแปลงเดิมนะครับตัวนี้ติดพัดลมระบายความร้อนให้ด้วยนะครับติดพัดลมระบายความร้อนนะครับผมที่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงจะได้ไม่ร้อนนะครับเวลาเล่นยาวๆนะครับไม่จีไม่ฮัมนะครับไม่จีไม่ฮัมนะครับไม่มีเสียงจีไม่มีเสียงฮัมนะครับผมเสียงดีนะครับตัว Power Audio Central ติดจองแล้วนะครับผมพอดีลูกค้าส่ง โอนเงินมัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับผมรอรอชำระ รอจัดส่งนะครับรอจัดส่งนะครับ วันนี้มีกล่องแยกลายเข้ามานะครับผมพี่ๆเพื่อนจะทางบ้านนะครับส่งมา ส่งมาฝากรีวิวนะครับเป็นกล่องแยกลายของ น้องโฟนมิวสิกนะครับเป็นของน้องโฟนมิวสิก แยกแปดลายนะครับแยกแปดลายนะครับ มีสายพร้อมนะครับมีสายพร้อมนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้เบอร์เจ้าของไปด้วยนะครับผม จะได้ถามวิธีการใช้งานนะครับ ใช้โปรแกรมอะไรใช้งานยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะให้เบอร์เจ้าของไปด้วยนะครับ จะวิธีการเล่นนะครับผมจะได้โทรปรึกษากันนะครับผม ราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับกล่องแยกลายมีสายพร้อมนะครับผมมีสายพร้อมนะครับ แยกแปดลายนะครับแยกแปดลายนะครับ ไมค์ก็ยังพอมีนะครับผมพอมีนะครับไมค์ช่วย เอส วี ร้อยนะครับเป็นของใหม่นะครับผมเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเก็บปลายทาง หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม ราคาเงินสดพร้อมโอน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้นะครับผม มีสติ๊กเกอร์รับประกันมหาจักรนะครับ ด้านหลังก็จะมีปั๊มชัวร์นะครับผม เสียงดีนะครับ หัวไม้นะครับผม หัวไม้เกรดดีนะครับเกรดดีนะครับราคาไม่แพงนะครับผมเผื่อซื้อไว้ spare นะครับผมไว้ spare เผื่อใช้ไม้ลอยมีปัญหาแล้วก็ใช้ไม้สายแทนได้นะครับผม หัวแท้จะมี กระดูกด้านในนะครับกระดูกมีเนียมด้านในนะครับ ไม่บุบง่ายๆนะครับผมไม่บุบง่ายๆนะครับเพราะว่ามี มีโครงกระดูกนะครับมีโครงด้านใน กัน กันบี้นะครับผมกันหล่นแล้วก็ ทำให้หัวบี้ได้นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมเก็บปลายทาง หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมเสียงดีนะครับ ตัวนี้ก็รับความถี่ที่ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับผมแล้วก็ ถึง สิบหก เค นะครับผม ตัวไมค์นะครับทำให้เสียงเรา ชัดเจนนะครับเสียงเสียงใสเสียงเคลียร์นะครับผมเสียงชัด ร้องเพลงก็เพราะนะครับเปิดเอฟเฟกต์ใส่ก็ เสียงดีนะครับ สำหรับตัวไมค์ของ Shure เอส วี ร้อยนะครับผม ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเก็บเก็บไปทาง หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม พอมีจะส่งนะครับผมสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผมโทรสอบถามได้นะครับผม มีทั้งระบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางนะครับผมลูกค้าใหม่มัดจำหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ตัว mix ตัว mix มัดจำสองร้อยบาทนะครับผมสำหรับลูกค้าใหม่ที่สั่งแบบเก็บปลายทางนะครับ ถ้าลูกค้าพร้อมโอนก็ไม่ต้องมัดจำนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ลูกค้าใหม่มัดจำนะครับลูกค้าเก่าไม่ต้องมัดจำนะครับผมจัดส่งได้เลยนะครับสำหรับยอดเก็บปลายทางนะครับผม วันนี้ก็มาไวนิดนึงนะครับผมพอดีพายุเข้ากันแล้วนะครับต้องรีบมาเช็คมา test นะครับผม มีสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับตู้ลำโพงของพี่ ทางบ้านนะครับผมสั่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือรอตะแกรงนะครับผมรอตะแกรงเดี๋ยวรอตะแกรงมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะตัด ตัดตะแกรงใส่ให้นะครับผมเป็นสิบสอง สองดอกแหลมหนึ่งดอกนะครับ สั่งพิเศษมานะครับผมไม่มีตะแกรงนะครับ ตะแกรงโรงงานไม่มีนะครับผมต้องซื้อตะแกรงแผ่นใหญ่มาแล้วก็มาตัดใส่นะครับเพราะว่าเป็นไซส์ไซส์สั่งพิเศษนะครับผม เดี๋ยวรอตะแกรงมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะจัดส่งไปให้นะครับ ตู้เสร็จแล้วนะครับเหลือตะแกรงนะครับ ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับผม บ้านไผ่ทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับผม เวลามามาก็ปักปักหมุดวัดป่านะครับวัดวัดป่าพุทธนิมิตร ตำบลหนองสนิทนะครับผม ถ้าถ้าไปปักวัดป่าอื่นจะไม่ <laughs> จะไม่จะมาไม่ไม่ถึงนะครับผม วัดป่าพุทธนิมิตรนะครับวัดป่าพุทธนิมิตรตำบลหนองสนิทนะผมบ้านไผ่ตำบลหนองสนิทนะครับ วิ่งเข้ามาวิ่งเข้าสู่ประตูวัดมานะครับผมอยู่ขวามือนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับผมโทรติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มา เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีสินค้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ